สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม MOBA ช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีหลุด spoil คนที่จะย้ายไปเกม MLBB อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเกม RV เกม Mobile Legends นะคะ แล้วก็กิจกรรมทั้งสองเกมเลยเนาะก็เราจะทำคลิปทั้งสองเกมก็ถือว่าเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้เล่นนะคะ วันนี้ก็จะมาในอีก part หนึ่งจะเป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะทุกคน โอเค คือเราเห็นอันนี้แล้วเราขำมาก อันนี้บอกนะ มี อันนี้คือเขาไปคอมเมนต์ในเพจ RV Tournament นะคะ ว่ามี hack map แจกไหมครับ นี่ อันนี้กาลีน่าตอบกลับมาว่า มีคู่มือสอนมารยาทแจกฟรีค่ะในงาน <laughs> ตลกชิบหาย แล้วมีคู่มือสอนบริหารเกมด้วยไหมครับ อันนี้คือเราเข้าไปดูล่าสุดนะ เหมือนเขาว่าแบบ ลบเมนต์อันนี้เรามั้ง เหมือนแบบ เราไม่รู้นะว่าแบบกาลีน่าลบเองหรือว่า อ่า คนนี้เขาลบเองนะคะ แต่คอมเมนต์นี้ยังอยู่อยู่นะ ทุกคนไม่เชื่อไปดูในเพจกาลีน่าวีทัวร์นาเมนต์ได้นะคะ ทุกคน อ่ะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ เกมใกล้ปิดแล้ว ต้องงัดแผนเด็ดมาสู้แล้วครับ อันนี้เขาตอบนะ คือตอบแรงมากจริงๆทุกคน เพ้อขนาดนี้ระวังจะหยุดไม่อยู่นะคะ คือแรงนะ เออ เป็นเล่นเป็นเล่น อ่ะ อันนี้ต่อจากวันนั้นนะคะ ก็ยาวเม็ดสลายมโน <laughs> คือเดี๋ยวนี้แอดมินกาลีน่าตอบแรงนะ อ่ะทุกคนมาเกี่ยวกับกาลีน่านะคะ ตอนนี้นะคะ ประกาศยังเป็นทางการ อันนี้ประกาศแค่กาลีน่าเซิร์ฟอินโดนีเซียนะคะ ทุกคน สถานะฮีโร่ซินเทีย โอ้ยเราเริ่มเจ็บคอ สวัสดีผู้ท้าทาย เราทุกคนตระหนักว่าซินเทียไม่สามารถใช้งานได้ในเกม อ่ะแล้วก็ในเรื่องนี้เราอยากจะแจ้งถูกปิดใช้งานชั่วคราวนะคะ เนื่องจากการค้นพบปัญหาทางเทคนิคพิเศษที่ปรากฏหลังจากการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดขณะนี้ทีม Develop กำลังซ่อมแซมและสืบสวนนะคะ ว่าให้แบบปรับซินเทียเนี่ยให้เหมาะกับทีมเอ้ยให้เหมาะสมในเกมนะคะ เราขอแสดงความเข้าใจก็เหมือนว่าเอาซินเทียเนี่ยนะคะ ออกถอดออกไปจากเกมก่อน แล้วก็ถ้าปรับเสร็จแล้วก็เอาค่อยเอาเข้ามาอะไรประมาณนี้อ่ะทุกคน มาต่อกันนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนฝากกดติดตามเดี๋ยวเราจะมา stream อ่ะ จะมีแข่งอันนี้จะเป็นเกม Mobile Mobile Legends นะคะ ทุกคนจะเป็น แข่งทัวร์นาเมนต์นะทุกคนจะเป็นแข่ง แต่มันแต่ยังไม่มีทีมไทยนะคะ ทีมไทยน่าจะเป็นลีกหน้าเนาะอ่ะแต่ทีมไทยที่เปิดตัวจริงๆหลักๆนะจะมีฟูเซนทารอนนะคะ ทุกคนอันนี้จะมีอันนี้ละอ่ามีเบคอนมี เค แอล จี เอ เอ ไฮด้านะคะอันนี้เป็นทีมนี่นี่อ่ะมีสองทีม มี พี เอส จี นะคะทุกคนอ่ะประมาณนี้ ก็คือเรากดติดตามแหละว่าจะเป็นยังไงในลีกไทยคืออยากเห็นคนไทยเล่นมากทุกคนจริงๆนะคนไทยเล่นเกมเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมทีมของประเทศอื่นแข่งกันดีกว่า จะได้แบบเป็นแนวทางว่าเอออะไรยังไงกันบ้างนะคะอ่ะ ต่อมานะคะอัปเดต tier mobile MOBA MOBA มือถือของดอยเซอร์วันที่เก้านะคะทุกคนก็เมื่อวานเนาะดอยเซอร์ก็มีการ จัด tier นะคะ ก็โดยแบบเอาจริงๆ tier ไอแบบ ตรงนี้นะคะทุกคนคือเขาจัดไปตั้งแต่แบบรอบที่แล้วแล้วแหละ แต่อันนี้ก็จะมีเป็น tier ภาพกราฟิกอะไรเข้ามาเนาะอ่ะก็มาดู tier กันนะคะของดอยเซอร์นะทุกคนอ่ะ S คือดีมาก A ก็คือดีดีเลยแหละอ่ะ สิ่งที่ได้ RV นะคะได้ A ก็คือ RV ภาพสวยนะ แล้วก็ Mobile Legends ก็พอใช้เอาจริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบแหละ แล้วก็จริงๆนะ ส่วนตัวเราไปเล่น Mobile Legends แล้วแบบขนาดโทรศัพท์แบบว่าไม่ได้แรงมากอะไรอย่างงี้นะ ยังรู้สึกว่าแบบ เล่นแล้วแบบไม่ ping ไม่อืดเท่า RV นะคะเดี๋ยวเอาดิแล้วก็แต่ แต่ RV ก็คือภาพสวยแบบพวก ยู ไอ กราฟิกอะไรเงี้ยก็คือให้ RV เลยแหละ อืม แล้วก็เอาจริงๆนะ Mobile Legends เนี่ยคุยว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เจอใครมาพิมพ์ด่าใน <laughs> Mobile Legends นะเว้ยหรือว่าพิมพ์แต่อ่านไม่ออกวะอ่ะ Mobile Legends ได้ B นะคะ Mobile Legends ก็จะเป็นภาพแบบ แนวคลาสสิกนะคะเอาจริงๆมาแล้วแต่คนชอบแหละทุกคนเราเราชอบทั้งสองเกมเลยแหละ มันก็แบบมีสไตล์กันคนละแบบอ่ะ ทุกคนพร้อมยังข่าวเด็ดวันนี้ข่าวเด็ดวันนี้นะคะ ก็มีข่าวลือมาว่า ใครติ๊กตอกติ๊กตอกใครที่จะย้ายมาใน Mobile Legends นะคะ ทุกคนคือเอาจริงๆนะ อันนี้มันเป็นแค่ข่าวลือนะคะ ทุกคนก็เชื่อเราห้าสิบแล้วก็ไม่เชื่อเราห้าสิบแล้วกัน ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เป็นวิดีโอเปิดตัวของเกม Mobile Legends ท้ายคลิปเนี่ยเขาจะมีคนมานั่งเก้าอี้ตรงนี้นะคะ มันมีเอาจริงๆมันมีรูปแค่นี้นะทุกคนอ่ะ คนที่เขาสงสัยกันนะคะก็คือจิ้มแจ่วคือเมื่อวานดอยเซอร์ไลฟ์สดแล้วก็คุณจิ้มแจ่วพี่จิ้มแจ่วคือใครเราก็งงเหมือนกันคือเราก็ไปหาข้อมูลในแฟนเพจ อาร์ วี อะไรมาประมาณนี้นะคะคนนี้นะคือเขาลือกันนะคะว่าจะเป็นคนที่จะย้ายมาในเกม Mobile Legends อ่ะก็คือเห็นฟันก็คงรู้แหละก็คงเป็นกิจงานอันนี้เป็นภาพ Gen เอ ไอ นะคะเราเอามาจากใน Facebook อีกทีนึงนะก็จริงๆก็เป็นกิจงานนั่นแหละทุกคนเพราะว่า คนมันก็ลือกันอะไรต่างๆนะว่าวันที่สิบเจ็ดเนี้ย อาร์ วี เขาจะมีพบปะเหล่าคนดังในงาน community เนาะแต่ไม่มีรูปกิจงายมาเลยนะคะเขาก็เลยแบบ สงสัยกันนะคะว่าคนโอ้ยคนนี้อาจจะเป็นกิจงายหรือเปล่าเพราะว่ากิจงายช่วงนี้นะคะก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ วี ไปแบบสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะเออถ้ากิจงายย้ายมาเราก็ถือว่าแบบเฮ้ยมันก็โอเคนะมันก็ถือว่าแบบเป็นสีสันอะไรใหม่ๆแต่อันนี้ก็เชื่อเราห้าสิบไม่เชื่อเราห้าสิบนะคะนี่ ก็อาจจะเป็นกิจงายนะคะที่ย้ายไปใน Mobile Legends เพราะว่ากิจงายก็อยู่กับเบคอนไทม์เนาะเอออันนี้ก็ประมาณนี้คือก็รอติดตามกันต่อไปนะคะถ้ามีอัปเดตยังไงก็จะมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆค่อนข้างที่จะ ว้าวซ่าเลยแหละทุกคนอ่ะฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะอ่ะเพื่อไม่พลาดข่าวสารอะไรใหม่ๆเราทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ